สวัสดีค่ะทุกท่านมื้อนี้มีอุปกรณ์ชิ้นใหม่มารีวิวให้เบิ่งค่ะมื้อนี้เก๋จะมารีวิวนะคะ ไฟส่องนี่ค่ะ ไฟฉายนะคะส่องทำการเกษตรค่ะ เก๋เอามาไว้ใส่ในการเกษตรเนาะค่ะ ไฟฉายคาดหัว L8 Super Xenon ค่ะ เป็นระบบLCD นะคะขออภัยค่ะ LED ค่ะ มันเยี่ยมยอดมากเลยค่ะทุกท่าน ส่องไฟได้ไกลแฮงค่ะ เก๋ก็ลองเบิงนะคะ ส่องได้ไกลค่ะ ก็เลยแบบเอามาแนะนำพี่น้องค่ะนี่รีวิวให้เบิงค่ะมื้อนี้ว่า รุ่นนี้ใส่ดีนะคะ เฮ็ดการเกษตรค่ะ เก๋มักเฮ็ดเกษตรยามมื้อแลงเนาะ ใส่ปลูกหญ้าปลูกหยังเนี่ยค่ะหดสวนยามมื้อแลงค่ะส่องสว่างไกลค่ะ ไป เอาไปหากินนะคะส่อง สัตว์ส่องกบเข้าไปในป่ากรีดยางนี่ค่ะ คือสิเหมาะแฮงนะคะ ก็เลยมารีวิวให้เบิงให้ฮู้นำกันค่ะมื้อนี้รุ่นใหม่ค่ะล่าสุดนะคะ แบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้ดีแนวใดค่ะ สิเว้าสู่พี่น้องฟังค่ะบ่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ตื่นเต้นหลาย ตรงนี้นะคะ สามารถ ชาร์จโทรศัพท์ได้นำค่ะ นี่นะคะ เป็น สายชาร์จค่ะ ขออภัย พอร์ตนี้นะคะ เมื่อกี้มันโมเมนต์พอร์ตสายชาร์จโทรศัพท์ค่ะ สายชาร์จโทรศัพท์คือพอร์ตนี้ค่ะ ตัวพอร์ตนี้นะคะ จะเป็น ตัวชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ แบบดีค่ะ อันนี้มานำกันนะคะ สายชาร์จเพิ่นนะคะ อันนี้สายชาร์จเพิ่นค่ะ สายชาร์จเท่ากับใส่ด้านนี้ค่ะ ทุกท่าน ถ้าก็เสียบทั้งนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเสียบให้เบิ่งเลยค่ะ มันเยี่ยมมากเลยค่ะ ทุกท่าน ใส่ประโยชน์หลายๆค่ะ ไอทีคู่มือนี่แจ๋วคักค่ะ นี่ค่ะ ก็เอาไปเสียบไฟค่ะ ก็จะชาร์จนะคะ ซอยให้เกษตรยุคใหม่ของเฮาค่ะ ใส่ประโยชน์ได้หลายมากค่ะ ส่วนฝั่งทั้งนี้ค่ะ ก็จะเป็น USB นะคะหัว USB ใช้สำหรับเชื่อมกับโทรศัพท์ค่ะ ชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ นี่ค่ะ มันเยี่ยมยอดแฮงค่ะทุกท่าน ของเล่นใหม่ค่ะเฮอไลค่ะ ได้มาใหม่ อันนี้เป็นสายชาร์จ iPhone นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ชาร์จแบต นี่ค่ะ ก็จะขึ้นเตือนชาร์จแล้วค่ะ ไฟตัวนี้ก็จะส่องสว่างค่ะ ถ้าระบบชาร์จ ไฟเขาโทรศัพท์เฮาไฟตัวนี้ก็จะสว่างค่ะ ก็สามารถชาร์จได้นะคะ ใช้ช่วยได้ในยามฉุกเฉินนะคะ เวลาเราไป เข้าป่าไปค่ะ แบตเบิด กลางป่านะคะ เสียบเลยค่ะ เสียบสายชาร์จใส่เลยนะคะ ใส่กับหมอแบตเฮาเลยค่ะ ก็สามารถซอยทุกท่านได้ในยามฉุกเฉินค่ะ เอาออกก่อนนะคะ ที่นี่ก็จะเอาให้เบิ้งค่ะ ว่าแบตเตอรี่ เดี๋ยวปิดฝาตรงนี้ก่อนค่ะ ดับแล้วนะคะ ถอดสายออกสักพักเพิ่นก็จะดับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแบตเตอรี่กันค่ะ ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่ทั้งหมด3ก้อนค่ะ ใส่ได้นานค่ะ ชาร์จ ครั้งเดียวใส่ได้นานเพราะว่าแบต3ก้อนค่ะทุกท่าน ไฟก็สิต่อออกมานะคะ เชื่อมมาตรงสายไฟตรงนี้ แล้วโยงมาใส่ ตรงไฟส่องค่ะ ตัวนี้น้ำหนักเบาค่ะทุกท่าน น้ำหนักเบาแห้งนะคะ ใส่สบายค่ะ แล้วด้านหลังก็สิมาทวง เดี๋ยวขอปิดตัวนี้ก่อนนะคะ ด้านหลังก็จะทวงน้ำหนักกันนะคะ หัวเฮาก็สิซุบใส่ตรงนี้ค่ะ ก็จะทวงน้ำหนักกันแบบสบายเลยค่ะ รุ่นใหม่รุ่นนี้ แจ๋วแห้งค่ะ เก๋ลองแล้วค่ะ ตื่นเต้นก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ เพื่อมีไผอยาก ใส่เป็นหมู่กันค่ะ เอาไว้ไต่ หดสวนค่ะพี่น้อง เก๋มักหดสวนเนาะผู้ใดปลูกยางก็เอาไว้ไต่ ปลูกยางเก็บยางนะคะ ของเก๋ก็สิเอาไว้หดหญ้าหดสวนเลี้ยงงัวค่ะ เอาไปส่องสัตว์อื่นๆก็ได้นะคะ หากินหาอยากได้น้ำจ้า เดี๋ยวเก๋สิพาไปเบิง การใส่งานค่ะ สิพาเบิงการใส่งานว่ามันไปไกลอีหลีบอค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิงกันเลยนะคะว่า ดีจริงบอซองไก่จริงบอค่ะรุ่นนี้ค่ะ เป็นหยังเก๋คือตื่นเต้น ถึงดีใจเนาะค่ะ อุปกรณ์ใหม่ชิ้นนี้ค่ะ เป็นหยังจะเอามารีวิว ให้พี่น้องได้เบิงนำค่ะ เอาไปเบิงรีวิวการใส่งานกันเลยจ้า ว่ามันเยี่ยมยอดซ้ำใดค่ะ ไปเบิงเลย นี่ค่ะคือการใช้งานนะคะ เวลาเปิดใช้งานค่ะ ไฟด้านหลังนะคะกะสิส่องสว่างค่ะ ส่องสว่างนะคะ อันนี้เป็นการบอกสถานะการเปิดใช้งานนะคะ แล้วก็บอกสถานะของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นำค่ะ ตัวนี้4ขีดนะคะ ก็คือเต็มค่ะ เบิ่งแสงค่ะ เป็นไฟแสงระบบเหลืองนะคะ ส่องสัตว์นะคะ ได้ดีค่ะ เป็นแสงไฟระบบเหลืองนะคะบ่แม่นระบบขาวค่ะ ไฟของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเบิดนะคะ 3 ระบบค่ะ นี่ค่ะ ระบบ บางหันนี่เป็นระบบที่1นะคะ ไฟนิ่งส่องสัตว์ค่ะ ระบบที่2เป็นไฟกระพริบค่ะ ระบบที่3นะคะ เป็นไฟหรี่ค่ะ อันนี้ไฟหรี่นี่เราก็เอาไว้ใช้ยามบ่ได้ ต้องใช้แสงหลายนะคะเฮ็ดให้ประหยัดแบตเตอรี่ค่ะ ส่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ถ้าเราส่องสัตว์หรือ เหตุการณ์เกษตรนะคะ ให้ใส่ไฟระบบหนึ่งค่ะ ระบบแรกนะคะ จะส่องได้ไกลแฮงค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ส่องขึ้นปลายไผ่ก็เห็นค่ะ เห็นฮอดโตนกค่ะ แนมเห็นฮอดโตนกในกอไผ่นะคะ ส่องได้ไกลมากๆเลยค่ะทุกท่าน เบิ่งค่ะ นี่คือแง่งไปกอไผ่นะคะ ชัดเจนเลยค่ะ นอกจากไฟตรงจุดส่องนี่สว่างแล้ว รอบๆก็สว่างตามนำนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวสิพาเบิ่งค่ะว่ามันสว่างจริงบ่นะคะ มาเบิ่งเก๋สิแง่งขึ้น เทิงปลายหว้าค่ะ อันนี้เป็นต้นหว้าใหญ่นะคะ เก๋ส่องขึ้นไปค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ เห็นฮอดปลายหว้านะคะ ปลายหว้าตัวนี้ก็อยู่หัวหน้ามันค่ะ มาเบิ่งระบบไฟด้านข้างค่ะ เห็นฮุ่งชัดเลยนะคะ นอกจากจุดที่ไฟส่องไปแล้ว รอบๆก็ส่องสว่างค่ะ นี่ค่ะ ชัดเจนแฮงค่ะ เดี๋ยวมื้อเช้าก็สิพาเอาไฟตัวนี้ล่ะค่ะ พาพี่น้องไปเก็บเห็ดเฟืองค่ะ นี่ค่ะ ปลูกหญ้ากลางคืนได้สบายเลยนะคะเฮ็ดการเกษตรกลางคืนค่ะรดสวนนะคะ หรือยูทูบเบอร์แต่ละท่านเอาไปเฮ็ดคลิปนะคะ ก็ได้นะคะ ทุกท่านเอาไปเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปถ่ายหยังได้เลยค่ะ ถ่ายรูปลงเฟซลงโซเชียลได้สบายเลยค่ะถ่ายกลางคืนนะคะ หากินส่องสัตว์นะคะ เฮ็ดการเกษตรกรีดยางค่ะ แบบแหลมเลยค่ะ เห็นกอหญ้าทุกต้นเลยนะคะ เห็นใบหญ้าทุกใบเลยค่ะ กลางคืนนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศมืดข้างนอกบ้านเลยค่ะ เก๋ก็มารีวิวให้เบิ่งค่ะว่าอุปกรณ์ชิ้นใหม่ตัวนี้ ตื่นเต้นหลายค่ะ ดีใจนะคะ มีอุปกรณ์ใหม่นะคะ ที่มาซอยให้เกษตรของเฮานะคะ พัฒนาขึ้นค่ะ มีเทคโนโลยีมาซอยนะคะ ให้เฮ็ดงานได้สบายขึ้นค่ะ มาเบิ่งตัวนี้ส่องไปหัวหน้าค่ะ รถไถเก๋จอดอยู่หัวหน้าค่ะ เงี่ยงไปนั่งจอดอยู่นะคะ เห็นฮอดล้อตีนตะเข็บนะคะ ตีนตะขาบตรงนี้ค่ะ ตีนตะขาบรถไถนะคะ ขออภัย แง่งขึ้นปลายสะแบงค่ะ ต้นสะแบงปลายสะแบงก็เห็นค่ะ ก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง มันสุดยอดมากนะคะ กะแล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเด้อจ้า